เฮ้ย โอ้ย
แกล้งน้องนิสัยอะ
พี่โป๊ปขี่เก่งพี่โป๊ปขี่เก่ง แต่ก่อนก็
โป๊ปขี่เก่งกว่าไอ้ตัวนู้นอีก
เห็นไหมเขาขี่เก่งอะก็เป็นซิ่งมาก่อน
เขาเป็นสาวแว้นมาก่อน
โอ้ย
ให้ซ้อมเลย
ให้ซ้อนเลยอย่างนี้
ให้ซ้อนเลย feel จริง feel จริงแบบมากระแทก อยากให้เบลมากระแทกข้างหลัง สถานการณ์มันพาไปครับ
ค่ะ